สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านชากาแฟก็จะมาบอกวิธีการชงโกโก้เย็นนะคะสำหรับแก้ว 22 ออนซ์กับแก้ว 18 ออนซ์ค่ะ ก็เตรียมแก้วเลยนะคะ ก็จะมีน้ำตาลสำหรับช้อนที่ใส่แก้ว 18 ออนซ์นะคะ อยู่ที่ 7.5 ml ค่ะ ใส่น้ำตาล 1 ช้อนนะคะสำหรับแก้ว 18 ออนซ์นะคะ สำหรับช้อนน้ำตาลแก้ว 22 ออนซ์อยู่ที่ 15 ml นะคะ นี้แก้ว 22 ออนซ์ ตักน้ำตาล 1 ช้อนค่ะ แล้วก็จะมาใส่ผงโกโก้ โกโก้ทางร้านเราจะใส่เป็นโกโก้ทิวลิปนะคะ ขนาดช้อนโกโก้อยู่ที่ 7.5 ml ค่ะ แก้ว 18 ออนซ์จะใส่ไปที่ 2 ช้อนนะคะ 2 ช้อน ส่วนแก้ว 22 ออนซ์จะใส่ไปที่ 4 ช้อนนะคะ สำหรับโกโก้ ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปใส่น้ำร้อนกันค่ะ เราจะใส่น้ำร้อนอยู่ที่ 130 ml นะคะ มันจะมีขีดบอกนะคะ ระหว่างกึ่งกลาง 100 ml กับ 150 ml นะคะ มันจะมีขีดบอกอยู่ตรงเนี้ยค่ะ นะคะ 130 นะคะ ก็ใส่ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแก้ว 18 ออนซ์ค่ะ แก้ว 18 ออนซ์ก็ใส่น้ำร้อนไปที่ 130 ส่วนแก้ว 22 ออนซ์ก็ใส่ไปที่ 130 เหมือนกันค่ะ แก้ว 18 ออนซ์นี้มันขนาดก็เท่าๆกับแก้ว 22 ออนซ์เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใส่ประมาณนี้นะคะ มันจะมีขีดบอกตรงกลางนะคะ ก็คนน้ำตาลกับโกโก้ให้เข้ากันละลายน้ำนะคะ โกโก้มันจะคนยากหน่อย เพราะว่ามันเหนียวอะค่ะ ก็ต้องคน ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่นมค่ะ นมเราเป็นนมผสมนะคะ มันจะมีคลิปบอกอยู่นะคะ นมผสม เราก็จะใส่นมผสมอยู่ที่ สำหรับแก้ว 18 ออนซ์จะอยู่ที่ 30 ml ค่ะ เนี่ยค่ะ 30 ml ส่วนแก้ว 22 ออนซ์ เราจะใส่อยู่ที่ 70 ml นะคะ ก็สำหรับคนที่กำลังจะเปิดร้านใหม่ก็มาติดตามเราได้นะคะ เราจะมีคลิปใหม่ๆลงให้เรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ 70 ml นะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็จะตักน้ำแข็งใส่แก้ว แก้ว 18 ออนซ์ และก็แก้ว 22 ออนซ์ 18 ออนซ์นี้ขาย 20 บาทค่ะ ส่วนแก้ว 22 ออนซ์นี้ขาย 25 บาทนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเราแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ก็เป็นแนวทางให้นะคะ แล้วก็ไปปรับเอาแล้วแต่พื้นที่อะค่ะ ความหวานความมันของแต่ละลูกค้าใครชอบมันชอบหวานก็เพิ่มสัดส่วนลงไปได้ค่ะ นี้แก้ว 18 ออนซ์นะคะ ก็เทน้ำโกโก้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ราดด้วยนมข้นจืดนะคะ นี่แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ นี่คือนมข้นจืดนะคะของคาร์เนชั่น ก็ราดบนข้างบนเลยนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ขาย 25 แก้ว 18 ออนซ์ก็ขาย 20 บาทสำหรับเด็กๆที่ตังค์ไม่เยอะ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องบ้านชากาแฟนะคะ ขอบคุณค่ะ